อ่ะก็กลับสวัสดีเอ่อ เอฟ ซี พี่ปานะอาทุกคนนะครับผม มาดู เอช ดี สามัคคีลาวสตาร์กันนะครับ ก่อนอื่นไปดูผลเมื่อวานนะครับที่ ลงแนวทางให้ไปนะครับ ก็จะมี เอช ดี เจ็ดสี่เจ็ดหกเก้า ครับ สองเจ็ดห้าเจ็ด มาเจ็ดสี่นะครับ แต้มเดียวครับ <laughs> ส่วนสามัคคีนะครับ ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ มาที่สี่ อุ้ยเบิ้ลสี่เจ็ดเจ็ดอ่ะ ศูนย์สี่อ่ะ สี่เจ็ดเจ็ดอ่ะผมเจาะอะไรไหม นี่ไง เนาะทำไมไม่หก หก สี่เจ็ดเลยนะครับ ถ้าหกสี่เจ็ดเนี่ย สี่หกสี่เจ็ด จะเป็นชุดนี้เลยนะครับเนาะ ศูนย์สี่ สี่เจ็ดหกก็ได้ มันจะมาที่สามตัวนี้นะครับ ก็พลาด ตัวเดียวนะครับ แต้มเดียวด้วย ดันไปเบิ้ลนะครับ เบิ้ลเจ็ดเจ็ดทำไมไม่มาเจ็ดสี่สี่นะครับ อืม เอ้ย ไม่ใช่เจ็ดสี่ เอ่อ สี่ สี่เจ็ด เออ ประมาณนี้เนาะ <laughs> เจ็ดเจ็ดสี่ สลับตำแหน่งนิดนึงก็ได้นะ เนี่ยสามตัวเกือบมา ส่วนลาวสตาร์นั้นเมื่อวาน อันนี้หลุดนะครับ เนี่ยก็พลาดเจ็ดนะครับ เหมือนกันเลย อันนี้ก็เจ็ด นี่ก็เจ็ด ลาวสตาร์ ผมเน้นที่ศูนย์ เมื่อวานเป็นไง สามห้าหนึ่งสามศูนย์ โอ้ย เสียดายมาก หนึ่งสามศูนย์ นี่เข้าศูนย์สามตัวกลับครับ หนึ่งสามศูนย์ ผมจับสามศูนย์สองนะครับ ตัวนี้มานะครับ แต้มเดียวอีกแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แต้มเดียว อันนี้ก็แต้มเดียวนะครับ แต่ในตารางผมมานะครับ หนึ่ง นี่ หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ก็ มาสามตัวในตารางเลยนะครับ สามห้าหนึ่งสามศูนย์ ตอนแรกก็หวั่นอยู่นะ ตัวเลขมันไม่ใกล้ มัน มันค่อนข้างที่จะต่ำแบบนี้นะครับ ก็เออมาจริงนะครับ ตัวสามศูนย์เนี่ย สามตัวเฉียดอีกแล้วเนี่ย <laughs> เออ นี่ โอเคนะครับ ไปลุยต่อวันนี้นะครับ พี่ใหญ่ยังกู้หน้าได้นะครับ เกือบเสียหน้าหมดเลยนะครับ ไม่มา ไปดู เอช ดี ก่อน เอ่อ เอช ดี เด่นไปที่ห้ากับแปด ตัวเจาะนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สามตัว แปดห้าสอง เนี่ยผมชอบชุดนี้เลยนะครับ แปดสองห้าสอง เนี่ยระวังนะครับ ถ้ามาแปดห้านี่ จับให้ด้วยนะ แปดหนึ่ง ห้าหนึ่งครับประมาณนี้เลย โอเค ทีนี้ไปที่สามัคคี สามัคคีเด่นอะไรเด่นหนึ่งกับสองตัวเจาะนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามตัวนะครับ ศูนย์สองเก้าเน้นสองนะครับสองเก้า สองศูนย์ หนึ่งเก้าครับประมาณนี้เลย อ่าปิดท้ายพี่ใหญ่ลาวสตาร์นะครับจะเด่นไปที่ หนึ่งกับสองตัวเจาะนะครับ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองหก สองเจ็ด สองแปด สามตัว แปดสองหก นะเน้นสองนะครับ สองหก สองเจ็ด สองแปด เลขในตารางก็จะมีหนึ่งมีสอง หก เจ็ด แปดสำหรับการจับวินนะครับห้าตัวก่อนแตกสามตัวเหมือนเมื่อวานนะครับ โชคดีทุกคนเนาะใครที่ตาม นะครับลาวสตาร์นี่จัดชุดนี้ไปสวยงามพระรามแปด <laughs> โชคดีครับ